ฟังก็ติฟาบาท
ยังไง
อะไรอ่ะ
คือองค์หญิงบัลลังก์เนี้ยมันเป็นบัลลังก์เก่าแก่ และพระองค์ท่านไปนั่งทรงเดชไม่ได้ขอเจ้าที่ใครก็จะให้นั่ง
เฮ้ย
ใช่ลูก
จริงอย่างที่เมคินพูดนะแม่
ใครนะ
มึงไงคุณเมคิน
ขอบคุณครับ
เออ
นี่จริงลูกมันพูดถูกถ้าอย่างนั้นนะลูกนะบัลลังก์นี้มีเจ้าที่เจ้าทางเพราะฉะนั้นไอ้หนูเนี่ยต้องบนเจ้าที่ไปเลยลูก
หนูบนแล้วใครแก้แม่
เดี๋ยวแม่แก้เอง
ถ้าแม่แก้หนูกลัวเจ้าที่จะอยู่ไม่ได้นะแม่
แก้อะไรเนี่ยแม่หมายถึงเอาของมาแก้บนให้
แม่ ก็มันเยอะจากเจ้าที่อยู่ไม่ได้ไง
นั่นแหละไปรีบไปบนเข้า
ไปบนแล้วนะ
เร็ว
เอ้ย
ลากเกียร์ซะด้วย
เอ้ยขอย่อก่อนพนม ขึ้น เหนือ เกต ทั้งผีเปรต
บนแล้วบนแล้ว
พวกเดียวกัน
ตกใจไปเลยลูกแม่ตกใจอะสิ
แล้วทำเหมือนด้วย
ผีพาย ผีตาย โหง โลกจะบน หัวมา
หัวหมู
หัวเมน
หัวหมู
หูมี
นั่นแหละ หัวหมู
หัวหมู
หัวหมูพอลูก
หัวหมูเน่าและเล่าโลง ผีตะโพงพวงใหญ่พับรถทับ
เล่นกับใครเขา
เล่นกับแม่ครับ พระเสือเมืองจีสติงเมืองผู้เรื่องฤทธิ์มาสถิตบัลลังก์ให้นาง ได้
โยกเยอะไป
ทั้งฝูงไก่ เสือ ป่า พากันไป ท่านนั่ง
กินไก่เข้าไปแล้ว
หยอกแหมมันเป็นมุก ถ้านั่งได้ จะระบำรำแค่ บน
ดีลูก
My name is สิงหาวัฒน์ โอ้โห ดูโอเค นั่งบัลลังก์ไม่ลวนเลโอ้โห
เต็มที่เลยลูก
แล้ววอนไปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โว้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 อิสเวลคัม
ว้าวเอวดี
ทำนองร้องรำโว้โว้โว้ up and down
เป็นไงมีรำถวายด้วย
ทำไมบนเยอะเดี๋ยวแก้ไม่หมดนะ
ถ้าเมื่อกี้ที่แก้บนให้เจ้าแม่แก้ว
โหถ้าไม่อยากแก้เลย
รำไปลูกแม่เชียร์อยู่ ย่ออีกลูกย่อเยอะๆลูก รำเหมือนตองนวลเมื่อวานเลยลูก
เอวเอวเอว ป้า ป้าโอ้โห โอ้ใครเป็นเมียก็ตายอย่างเดียว ป้า โอ้ ป้าโอ้โห โอ้โห เล็กเก้าสุดตัว เขย่าเขย่า
นั่งเลยลูกนั่งเลย
ไป แล้วครับ
ขอไว้ลูกขอไว้ แมว สง่ามากเลยลูก
โอ้ ถ้าลูกจำได้ลูกจะถวาย ไอ้นั่นไอ้นี่ โอ้ เจ้าพ่ออยากตัดเจ้าแม่อยากปวง พ่อเยอะ ลูกจะถวายไอ้นี่ไอ้นั่น
นั่งลูก
จับแน่นๆจับแน่นๆจับแน่นๆ
ขอไว้ลูก
ลงไหม
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
โห
มึงเตือนใครเนี่ย
ไอ้จังไร ไอ้ทรราช ไอ้ทรราช
ไอ้หนู
ใช่ครับ
ลงมาทำไมลูกฮะนั่งได้แล้วลงมาทำไม
ไม่ไหว
ไม่ไหวนี่ไงก็ไอ้หนูอยากเป็นเจ้าไม่ใช่เหรอลูก
มันทีมรู้ทุกดอกเลย
ยังไงพี่ศรีขานุวัฒน์
ไม่ไหวแล้ว
ต้องนั่งไม่นั่งใครเป็นเจ้าล่ะ
ไม่เอา
ก็อยากเป็นเจ้าไม่ใช่เหรอ
ไม่เอา
มานี่สิลูกไอ้หนูมานี่ ไม่นั่งก็ไม่ต้องนั่ง
ไม่เอา
แม่มองไม่เห็นใครอีกแล้วไอ้หนูรูปร่างนี่เหมาะมากเลยลูกกับการเป็นเจ้าเอาเป็นว่าไอ้หนูขึ้นไปนั่งบัลลังก์ให้ได้นะลูกนะ
ครับแม่
ถ้าไอ้หนูได้เป็นเจ้าเมื่อไหร่ค่อยโอนมาให้แม่ทีหลังลูก
ได้แม่ขอข้าวโอนนะ
ได้เดี๋ยวแม่ออกเอง
ขอเดชะอาญาโทษเป็นคนเก้าก็หม่อมฉันมีบุญวาสนาแล้วจะได้นั่งบัลลังก์แห่งนี้อยากจะขอพรจากฝ่าบาท
นั่งให้ได้นะลูก
จะลองนั่งดูเหรอ
พะยะค่ะ
เดี๋ยวได้พรจากเรา
พะยะค่ะ
ได้ หลับตาแล้วนึกแต่สิ่งดีๆ
พร
จ้า พร
เอาแล้ว
คืนนี้ขอนอน บ้านพรด้วยได้ไหม
นอนไม่ได้
ทำไมอ่ะ
อีพรมีผัวแล้ว
เฮ้ย
แล้วมึงรู้ได้ไงอ่ะ
นี่ไอ้ผัวอีพร
แล้วถีบไปนู่น
ไอ้หนูนั่งให้ได้นะลูก
ดูที่ว่าจะนั่งได้หรือไม่ครับพี่น้อง
จะนั่งได้เหรอวะ
เกาะแน่นๆนะลูกนะ ไหวครบลูกดีมาก
สาธุสาธุ
อย่าให้แม่ผิดหวังนะลูกนะ
เฮ้ยเฮ้ยนี่
เลย
ลอง
เกาะไว้ลูกเกาะไว้
มาแล้วครับท่านผู้ชมครับ
เฮ้ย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  โอ้โหไปไหนวะน่ะ
เอาหายไปไหน
เฮ้ยมันรู้หายไปแล้ว
โธ่
ไม่กิน เอ้ย
ไอเวรตกหลุมแล้วมั้งเนี่ย
มันลงท่อระบายน้ำไปแล้ว
โอ้ยบันไลไส้ไม่ได้เรื่องเลย
มันไปแล้วแม่
ไม่ได้เรื่องเลยสักคนหนึ่ง
ก็มันเจ็บอ่ะ
คุณจะเป็นเจ้าทำไมไม่ยอมนั่ง
แม่ก็ไปนั่งเองดิ
ไม่นั่งหรอก
ทำไม
เดี๋ยวไปตบหัวอีพรเข้า
พ่ออย่ายิ้มสิ
ยิ้มอะไรดีคะ
แม่
ยิ้ม
แม่ลองไปนั่งดู
ไม่
หนูได้ยินมาที่เกิดว่าแม่นั่งนะแม่เล็กแม่ใหญ่ให้คนละพัน
พอแล้วแค่นี้พอ
ไม่เอา
สงสัยจะไม่มีใครนั่งได้ เอาเฮ้ย มานี่สิ
เจ้าค่ะ
ไปยืนเด่นสง่าอยู่คนเดียวเห็นไหมเขานั่งกันไม่ได้เลยอ่ะ
เห็นแล้วเห็นใครไปนั่งก็โดนถีบ
จะลองให้เจ้านั่งดู
อุ้ยเอาถ้าเกิดกระหม่อมฉันนั่งได้
นั่งได้ให้เป็นเจ้าเลย
จริงนะ
เออ
หม่อมฉันต้องบนบานศาลกล่าว
ก็ได้กับบนเลยเอ้า
และเสียงสัตว์ เดรัจฉาน
เฮ้ยอธิษฐาน
ไม่ต้องเสียงแล้วลำเลย
ชมการได้รำจากตลกผู้มากไปด้วยความสามารถ ยกนี้ครับ ต้องยกให้เขา มาแรงแซงทางโค้ง หาตัวจับยากจริงๆดาวตลกคนนี้ ยิ่งเล่นยิ่งดี ยิ่งเล่นแม่ยิ่งชอบ พรพยนต์พรทวีครับ
เต๋า
แต่คนที่สองนี่น้องเต๋า เป็นตลกที่รำสวย
ลำสวยนะเนี่ย
อ้าวไม่สวยได้ไงแม่เขาเรียนนาฏศิลป์
จริงเหรอ
พ่อต่อยกับแม่เต็มเนี่ยส่งให้ไปเรียนนาฏศิลป์หวังจะให้เป็นพระราชพระรามแต่ด้วยความมักใหญ่ไฟสูงของเขาเสือกไปเรียนลิง
เขาชอบ
จะเป็นพระเอกได้ยังไง
ทำไมอ่ะ
ก็คนพ่อคนแม่เขาเป็นตลก
ตะโกนตะโกน
ลำสวยเดี๋ยวงานหน้าให้เป็นนางรังสรรค์
เนี่ยและเขาไม่กล้ายิ้มเห็นฟันหรอก ฟันเขาเหลือง
ถ้ามันนั่งได้นะอายมาตายเลยเนี่ย
แม่
เฮ้ยโอ้มึง กว้างจังเลย
มาแล้วครับท่านผู้ชมที่เคารพ
ฮะ มึงเห็นกูได้ไง
เหตุที่เกิดวันอังคาร
หรือมึ
อะไร อะไร
งคือ
คือ
ไอ้ อสูรสวะ
เมื่อวาน
อ๋อนี่แพรวพันธุ์เหรอเนี่ย
แม่ มีเสียงดังมาข่มก็ใหญ่เลย
มึงเห็นกูด้วยเหรอ
เห็นนี่เห็นตั้งแต่ออกมาถีบตั้งแต่คนแรกแล้วมันยังไงกันคนนู้นมานั่งก็ออกมาถีบ คนนี้มานั่งก็ออกมาถีบลองนั่งคุยกันหน่อยสิ
มันไม่ใช่อะไรที่นี่คือที่ของฉันรัตนบัลลังก์แห่งนี้ต้องคำสาปไว้ถ้าใครไม่ใช่รัชทายาทตัวจริงนี่นั่งไม่ได้
อ้าวแต่ว่าบัลลังก์ต้องมีเจ้าของถ้าเกิดไม่มีเจ้าของมันก็ลกล้างไร้ความหมาย
จริงๆแล้วมันก็ควรจะมีเจ้าของมานั่งใหม่ ฉันก็นั่งเมื่อวานฉันอยู่ใกล้ผีวันนี้ฉันเป็นผีอีกแล้ว
ลองเป็นดู
ก็จริงๆนะหาคนมานั่งใหม่ก็ได้แต่ไม่เห็นมีใครมานั่งได้
ก็
ไอ้นนท์ผมไม่เอาแล้ว
ทำไมอ่ะ
ไอ้ชุดสีส้ม
เพราะ
นั่งเลยหน้ากูส้นตีนซะด้วย
นั่งลอยหน้า
ไม่ให้อีชุดขาวนั่งบ้างอ่ะ
อยากจะให้ชุดขาวนะ
อีมัน มาทำหน้าทำตา
เขาเป็นนางโกง
เหรอคือเป็นดีนะ
อยากจะให้เขามานั่งเหรอ
ใช่
ทำไมจะให้เขามานั่งด้วย
กูจะรัวถีบซะ3 รอบ
โอ้โห ไม่หมั่นไส้เลย
โอ้ยกูชอบเขานะเขาเล่นโกงหึงผัวนี่เหมือนมาก
ชอบตอนไหนนะ
ตอนนี้หึงผัว
โอ้เขาเล่นเหมือนจัดเลยกัน
ใช่ เอาแต่ด่าผีเดี๋ยว
สิงเขาเลย
เดี๋ยวเธอ จะแทงกับผัวเพิ่งมีเมียน้อย
นาย ไม่ต้องแช่งไม่ต้องแช่ง
ไม่ต้องแทงก็มีใช่ไหม
ไม่มีเขารักกันดีแล้วฝั่งนี้อ่ะ
ไม่มีใครนั่ง เฮ้ย
อะไร อะไร ใคร ใครละมึงก็บอกกูสิ
ไอ้หนูคนนี้ไอ้หนูคนนี้นั่งได้
ไอ้หนูเหรอ
ไอ้หนูคนนี้นั่งได้นี่
โอ้โห คนนี้นั่งได้จะเรียกเขามานั่งไม่ต้องออกมาถีบแล้ว
เฮ้ยจะออกมานั่งไหมออกมาถีบมันก็ยังไงอยู่ยังไงไม่คงเรียกเปลี่ยนกันบ้างเครื่องเส้นไหว้มีไหมเล่า
จะเอาอะไร จะเอาอะไรมั่งละหมูเห็ดเป็ดไก่
หมูเห็ดเป็ดไก่ข้าวเหนียวสองลิตรขนมลูกหนึ่ง
มา6 อย่างแล้ว
เอาชาบูอีปิมาด้วย
เอาอีกที
แล้วก็โบตอกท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 อก ก็ให้ถอกหลายถอกเลย
เอาโบท็อกด้วยเหรอ เคยฉีดไหมเราอะ
เคยฉีดมาแล้วสัก100อยู่ได้
ฉีดที่ไหน
ฉีดที่หน้าแต่ไม่รู้ไปถอกที่ไหน
เฮ้ย ถอกที่หน้านี่แหละ
ก็ว่าจะไปซ้ำอีกสัก10อยู่เผื่อมันจะได้เห็นผลชัดๆโอ้ยหมอผู้หญิงหมอผู้ชาย
เดี๋ยวหาหมอผีฉีดให้ หมอเอาหมอผู้หญิงอะ
ไม่กลัวนะหมอผู้หญิงอะ
เอาทำไม
หมอผู้หญิงไม่ได้นะ
แล้วมึงเอาหมอผู้ชาย
ไล่ไม่ไปใช่ มันต้องอย่างนั้น แค่นั้น
รู้ไหมว่าเราเป็นคนตอแหล
มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
อ๋อเป็นคนปลูกดอกแค
เอางี้นะถ้าให้ทุกอย่างฉันจะไม่ออกมาเลย
จ้า
ตกลงตามนี้นะจ้า
จ้า
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ พรุ่งนี้วันพุธไทยเจอกันใหม่นะ
เรื่องอะไร
พุธเรื่องนี้แหละ
ไม่เล่น
เฮ้ย เอ้า มึงนั่งไม่ได้นี่หว่า
นั่งไม่ได้
เฮ้ย แต่มึงนั่งนานอยู่นะ
นานดิ
ทำไมนานอ่ะ
เพราะอัน 20
เฮ้ย